สวัสดีครับพี่น้องครับผม มื้อนี้ครับพี่น้องผมก็จะ มีแนวมาอัปเดตกับพี่น้องเนาะนะครับผมหลังจากที่ผมได้ลงคลิปเนาะครับเด็กน้อย nd นะครับที่คลอดไปแล้วนะครับ กะมื้อนี้ก็จะมาอัปเดตนะครับว่าตอนนี้ เด็กน้อยเป็นจั่งใดแน่แล้วเนาะนะครับผมสิเหลือสิรอดจักโตนะครับสิใหญ่ขึ้นส่ำใดนะครับอันนี้ก็คือแม่ของเขานะครับตาดำนะครับสาวตาดำเนาะนะครับผม อันนี้ก็คือเด็กน้อยที่เหลือนะครับ อ่ะนะครับกะสิเท้าความก่อนเนาะนะครับสำหรับใครที่ได้ติดตามเบิ่งคลิปก่อนหน้านี้นะครับผมกะสิได้อัปเดตนะครับอ่าการคลอดของตาดำไปนะครับผมแรกเริ่มเดิมที่ครับผมตาดำนะครับคลอดออกมาสี่ตัวนะครับกะจะมีสองตัวที่ เขาบ่สมบูรณ์นะครับก็คือตัวหนึ่งขาพับนะครับ อันนี้ก็คือตัวที่ขาพับตัวสีดำนะครับที่ขาพับนะครับเขาก็รอดนำแม่เขาได้นะครับ แต่ว่าอีกตัวหนึ่งก็คือขาพับขาหลังพับแล้วก็ขนบ่เกิดนะครับก็คือคือเขาเขาน่าสิบ่ไหวแล้วล่ะครับเนาะ บ่ได้กินนมนำหมู่พร้อมนะครับผมก็เลยแยกเขาออกไป ป้อนนมเองนะครับก็บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับผมก็เลยโตนสัตว์เขาอยู่นะครับเขาก็อยู่นำได้อีกประมาณ สองสาม มื้อนะครับเขาก็ตายนะครับตัวนั้นเนาะนะครับเขาก็กลับดาวเข้าไปนะครับ ส่วนที่เหลือนะครับผมตัวนี้ผมก็ปล่อยให้เขาอยู่กับแม่เขานะครับเพราะว่าเขากะ มีขนมีหยังปกตินะครับแต่ว่าขาข้างหลังเขา ใช้งานบ่ได้นะครับเป็นแบบนี้เลยนะครับผม นี่เป็นแบบนี้เลยนะครับผมแต่ว่าเขากะได้กินนมนำหมู่อยู่แต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าจะจ่อยแรงนะครับน่าจะแล่นกินนมบ่ทันนะครับแต่ผมก็สิเอาออกไป ป้อนนมอีกนะครับเดี๋ยวมื้ออื่นผมก็สิแยกออกไปป้อนนมนำนะครับเสริมให้เขานำนะครับอันนี้ก็คือเหลือมาสามตัวนะครับจากสี่ตัวนะครับก็จะมีสีคือแม่มาตัวหนึ่งนะครับก็คือแบบนี้นะครับ ตาดำหูดำนะครับแต่ว่าตัวนี้จะเป็นตาน้ำตาลหูน้ำตาลแน่จักหน่อยนะครับ ดื้อครับกำลังดื้อกำลังมึนนะครับอันนี้คือกระต่ายอายุ ยี่สิบมื้อนะครับ nd อายุยี่สิบวันนะครับอันนี้คือตัวที่เพิ่นพิการเนาะนะครับสีงามครับสีงาม แต่ว่าหันขาเขาหันบ่ค่อยดีนะครับส่วนตัวนี้ก็เป็น สีคือสีปลานะครับ หน้ากะฮักๆม่ำๆนี่นะครับ ตาแบ๊วๆนะครับผมนี่ก็มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งนะครับก็เหลืออยู่สามตัวเนาะนะครับกับพิการไปตัวนึงอีกตัวนึงตัวที่สี่นั่นคือเขากลับดาวไปแล้วนะครับก็ก็บ่เป็นหยังเนาะอันนี้พิการรอดมาผมก็สิเลี้ยงไปจนกว่าเขาจะใหญ่พุ่นละนะครับ อ่ะนะครับ ก็มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งซ้ำนี้ก่อนเนาะนะครับผมเดี๋ยวมื้อหลังผมก็จะมาอัปเดตนะครับอ่าฮอลแลนด์ลบนะครับที่คลอดไปแล้วนะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับขออนุญาตปิดคลิปซ้ำนี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นำก็แล้วกันนะครับผมเอาลืมบอกนะครับอันนี้อยู่ อ่าหม่องเลี้ยงผมอยู่อำเภอหนองพอกนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผู้ใดสนใจนะครับ กะทักเข้ามาสอบถามได้นะครับผม เนาะครับหรือที่คอมเมนต์เว้าจากันก็ได้เนาะนะครับผมขอบคุณครับ